จริงๆเขาแค่ยังรับมือไม่ได้กับความเป็นจริงที่ว่าโลกนี้ไม่เหมือนกับโลกที่เขาเติบโตมาอีกแล้วมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว เด็กเรียนแบบเดิมแต่สุดท้ายเมื่อนักเรียนโตมานักเรียนไม่ได้เชื่อแบบที่ท่านเชื่อ
ไทยมองนิยามความเป็นคนไทยไทยแท้ว่าอย่างไร มันมีใครหรืออะไรบ้างที่ถูกนับรวมเข้าไป เป็นไทย
แล้วแต่เอกสาร
และอะไร มันก็มีความพยายามที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่ามันออกมาในรูปร่างหน้าตาที่มันต่างกันมาในรูปค่านิยมบ้างเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์บ้างหนังบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกว่าความเป็นไทยอ่ะมันถูกช่วงชิงนิยามอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันมีคนที่มีความพยายามในการที่จะเสนอนิยามความเป็นไทยขึ้นมาใหม่เว้นเสียแต่ว่ามันจะมีการกำกับควบคุมอย่างเป็นทางการอย่างที่บอกว่าจะเอามาวัดครูแต่จริงๆมันก็มีมาในทุกๆรัฐบาลนั่นแหละ เราพูดตลอดเวลาเลยว่าเราต้องการที่จะลดภาระงานครูเนาะเราทำให้การประเมินเนี่ยมันถอดอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานสอนออกไปหนึ่งในนั้นก็คือเราแทบจะไม่ประเมินคุณสมบัติอื่นใดที่นอกเหนือไปจากการสอนหรือความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสอนแต่ว่าพอจะบรรจุครูหรือว่าพอจะแบบบอกว่าเขาผ่านพร้อมที่จะรับราชการพร้อมที่จะเข้ามาทำงานหรือเปล่าเนี่ยก็จะเอาเกณฑ์เนี้ยเข้ามาใส่คำถามก็คือว่าแล้วจะวัดยังไง ถูกไหม
เราตอบตัวเองได้ไหมว่าเวลาเราบอกว่าต้องรักชาติชาติของเราหมายความว่าอะไรบ้างเวลาเราบอกว่าเรารักความเป็นไทยความเป็นไทยของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างทำไมถึงเป็นแบบนั้นถ้าเราตอบไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวว่าไทยคืออะไรใช่ไหมฮะเราไม่รู้อะไรสักอย่างเดียวแน่ใจอะไรไม่ได้เลยเรารักสิ่งนี้ได้จริงหรือเปล่า คือธรรมชาติของความรักมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่การบังคับให้คนต้องรักสิ่งบางสิ่งโดยกระทั่งที่ผู้ที่อยากให้รักไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นคืออะไรไม่เข้าใจประวัติศาสตร์มันดีพอและไม่ได้ตั้งความรักนั้นบนฐานของเหตุผล มันไม่ใช่ความรักอะฮะสุดท้ายมันนำไปสู่ความ โศกนาฏกรรมความน่าเศร้าซึ่งไม่ใช่กับคนที่ไม่รักนะฮะหลายครั้งมันกับคนที่รักเองและสิ่งที่ถูกรักด้วยซ้ำไป เราไม่รู้อดีตเพราะเราอ่านในพงศาวดารอยากรู้มากกว่านี้เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องทำเมืองที่รัชกาลที่5เนมขึ้นมาบอกถ้าอยากรู้ประวัติศาสตร์เก่ากว่านี้ไปดูที่นี่สิมันมีอะไรเหมือนกัน การเพิ่มวิชาประวัติศาสตร์หรือวิชาอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะไปนำไปสู่สิ่งที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆเขาแค่ยังรับมือไม่ได้กับความเป็นจริงที่ว่าโลกนี้ไม่เหมือนกับโลกที่เขาเติบโตมาอีกแล้วมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วเด็กเรียนแบบเดิมเด็กเรียนในหลักสูตรถูกบังคับให้ต้องสอบแล้วก็ต้องถูกบังคับให้เรียนรู้ในเนื้อหารายวิชาที่ถ้าท่านเข้าไปดูในโรงเรียนจริงๆผมเชื่อว่าโรงเรียนจำนวนมากก็สอนแบบเดียวกับที่ท่านเติบโตมาคือสอนให้ท่องจำสอนให้ เคารพรักในประวัติศาสตร์ของชาติและบรรพบุรุษแต่สุดท้ายเมื่อนักเรียนโตมานักเรียนไม่ได้เชื่อแบบที่ท่านเชื่อผมคิดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาของการสอนวิชาประวัติศาสตร์ที่น้อยเกินไปแต่เป็นข้อเท็จจริงที่ว่าสุดท้ายความเชื่อของคนไม่ได้วางอยู่บนเนื้อหาที่เขาเรียนในชั้นเรียนอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับโลกที่เขาใช้ชีวิตด้วยและโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณหยุดยั้งไม่ได้
กะลาจริงๆมันไม่ใช่เนื้อหากะลาจริงๆคือมุมมองที่เรามีต่อการสอนสังคมศึกษาต่างหากเราเชื่อว่าสังคมศึกษามันถูกสอนไปเพื่ออะไรอะถ้าเราเชื่อว่าสังคมศึกษาเป็นไปเพื่อที่จะจินตนาการว่าโลกที่มันเป็นได้เป็นแบบไหนขอบของการสอนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นต่อให้มันจะเป็นหลักสูตรเก่าที่เป็นหลักสูตรแกนกลางเนาะแต่ความสามารถในการตีความตัวชี้วัด ไปจนถึงการเลือกเนื้อหาไปจนถึงการออกแบบการสอนเพื่อจะทำให้เด็กมีคุณลักษณะที่เป็นพลเมืองโลกหรือเกิดสมรรถนะมันเกิดได้ต่อให้จะเป็นหลักสูตรเก่าก็ตาม